สวัสดีครับผมอาจารย์ชัยณรงค์เหล็กสิงห์ครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์โรจนพิรมครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์แนะแนวการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์และวิทยาลัยเทคโนโลยีนนทบุรีวันนี้ครับมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเรียนต่อที่จะช่วยให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเชิญพบกับอาจารย์โรจนะได้เลยครับ
ครับผมได้เลยครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับอาจารย์โรจนะนะครับก็จะมีเรื่องนะครับ มาชี้แจงนะครับให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้ทราบนะครับเกี่ยวกับการเรียนต่อนะเพราะว่าที่ตอนนี้น้องๆส่วนใหญ่ที่อาจจะชมคลิปอยู่นะครับก็จะเป็นน้องๆที่จบม .6 นะหรืออาจจะจบปวช
ครับผม
ซึ่งตอนนี้กำลังมองหาที่เรียนอยู่นะครับวิทยาลัยของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพอยากมีรายได้อยากมีงานทำนะครับอยากมีที่ฝึกอาชีพมีรายได้ตลอด2ปีนะครับจนจบการศึกษาซึ่งระบบนี้นะมันจะทำให้สอดคล้องในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันด้วย
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าน้องๆครับตอนนี้น้องๆส่วนใหญ่อยู่ม.6 นะครับ การที่น้องจะไปเรียนระดับ4ปีนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าไปเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ครับแน่นอนครับเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแน่ๆนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ฉายให้ดูนะครับ3ค่าหลักๆนะครับนักเรียนต้องเสียแน่นอนก็คือในส่วนของค่าเทอม นะครับค่ากินรายวันนะครับค่าหอพักนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย3ค่าเนี่ยครับนักเรียนต้องใช้แน่ๆนะครับรวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่4ปีนะครับกว่านักเรียนจะเรียนจบนะครับก็คือเราจะใช้เงินอยู่ประมาณสัก 500,000 กว่าบาท นะครับแต่ถามว่า 500,000 เนี่ยใครเป็นคนจ่ายนะครับตัวนักเรียนได้จ่ายไหมนะครับนักเรียนไม่ได้จ่ายนะครับคนที่จะชำระ ให้ก็คือเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะครับก็คือพ่อหรือแม่นั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าพ่อกับแม่นักเรียนเนี่ยพอมีฐานะครับก็คงจะไม่เดือดร้อนอะไรนะครับนักเรียนก็สามารถไปเรียนได้ตามปกติแต่ถ้าที่บ้านของนักเรียนอาจจะฐานะไม่ค่อยดี
ครับ
ครับปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นครับนักเรียนอาจจะต้องไปทำเรื่องกู้ยืมกยศซึ่งกยศเนี่ย ยืมแล้วต้องใช้คืนนะครับกันพร้อมดอกเบี้ยด้วยโดยปกตินะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถมาเลือกเรียนกับทางอาจารย์ได้นะครับก็คือทั้ง2วิทยาลัยนะครับทั้งวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์และเทคโนโลยีนนทบุรีนะครับก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะหรือที่เรียกว่าฝึกอาชีพนั่นเอง
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเวลาเรียนนักเรียนก็ต้องกลับมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับส่วนเวลาไปทำงานเนี่ยครับนักเรียนก็ไปทำเลยนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับก็คือทำจริงๆอยู่ในบริษัทเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมี2สถานะนะครับ
ครับ
ข้อดีนะครับของการที่นักเรียนมาเรียนกับเรานะครับอันที่1เลยก็คือ2ปีแรกนะครับนักเรียนจะได้วุฒิปวสนะครับพอนักเรียนเรียนจบปุ๊บนะครับนักเรียนอยากเรียนต่อปริญญาตรีก็อีก2ปีนะก็จะได้รับวุฒิปริญญาตรีเช่นเดียวกันนะครับมันก็คือ4ปีนั่นแหละแต่ว่ามันเป็น2+2ซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาเน้นพูดในระดับปวสก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ข้อดีข้อที่2ครับถ้านักเรียนมาเรียนกับเรานะครับนักเรียนจะมีรายได้ทุกเดือนนะครับตั้งแต่เดือนแรกจากสถานประกอบการที่นักเรียนไปอยู่นะครับสถานประกอบการทุกที่จะต้องจ่ายเงินเดือนเราอย่างน้อยนะครับ
ครับ
10,000 บาทขึ้นไป นะครับย้ำว่าตั้งแต่เดือนแรกเลยเพราะนั้นนักเรียนมีรายได้ตั้งแต่เดือนแรกเลย
ครับผม
นะครับข้อดีข้อที่3ครับนักเรียนครับเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยพูดง่ายๆคือไม่ต้องหางานใหม่เลยนะครับอย่างน้อยเรียนจบปุ๊บมีที่เดิมรองรับเลย
ครับ
นะครับมีสวัสดิการทุกอย่างเหมือนพนักงานเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับส่วนวิทยาลัยของเรานะครับรับคนที่จบปวช.นะครับทุกสาขาเลยครับจบม.6 จบม.6 กศน.ก็ได้นะครับเข้ามาเรียนต่ออาจารย์เป็นระบบทวิภาคีนะครับซึ่งวิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยจะมี เปิด2สาขาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่สนใจจะต้องชอบใน2สาขาที่อาจารย์บอกเท่านั้นนะครับสาขาแรกก็คือสาขาเครื่องกลนะครับเปิดสาขางานเทคนิคยานยนต์นะครับหรือเข้าใจง่ายๆคือเปิดเป็นปวสช่างยนต์นั่นเองเพราะฉะนั้นสาขานี้มันจะเหมาะสำหรับน้องผู้ชายมากกว่านะครับเพราะว่าเราจะส่งน้องผู้ชายเนี่ยไปทำงานเกี่ยวกับงานซ่อมรถยนต์นะครับส่วนอีกหนึ่งสาขาที่เปิดก็คือบริหารธุรกิจนะครับเปิดสาขาการจัดการสำนักงานดิจิทัลนะครับอันนี้จะเรียนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเราก็จะส่งน้องๆไปทำงานอยู่ในสำนักงานของบริษัทรถยนต์และบริษัททั่วไปนะครับ
ครับ
ทีนี้การเรียนระบบทวิภาคีในวิชาเรียนจะมี2ประเภทนะครับก็คือวิชาทฤษฎีกับวิชาปฏิบัติ วิชาทฤษฎีนะครับนักเรียนต้องกลับมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับก็คือ ภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิชาสามัญต่างๆนะครับกลับมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับเราไม่มีเรียนออนไลน์ครับอาจารย์ครับต้องเรียนในห้องเรียนเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นข้อดีนะครับทีนี้รอบเรียนครับอาจารย์มี2รอบให้นักเรียนได้เลือกนะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเรามีรอบค่ำกับรอบวันอาทิตย์ถ้ารอบค่ำเนี่ยเราเรียน4วันนะครับก็คือวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ เรียนตอน6 โมงเย็นนะครับเลิกประมาณไม่เกิน3 ทุ่ม ครับเราไปทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ยนะครับเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นวันอาทิตย์เราหยุดถ้านักเรียนเลือกเรียนรอบค่ำก็คืออังคารถึงศุกร์4วันนี้ครับตอน6
ครับ
โมงเย็น นะครับส่วน อีกหนึ่งรอบก็คือรอบวันอาทิตย์นะครับสำหรับนักเรียนที่ เรียนวันอาทิตย์เนี่ยเราเรียนตั้งแต่8 โมงเช้านะครับเลิกประมาณ5 โมงเย็นเพราะนั้นจันทร์ถึงเสาร์นักเรียนก็ทำงานไป
ครับ
นะครับมี OT นักเรียนก็สามารถทำได้ด้วย
ครับผม
นะครับวันอาทิตย์นักเรียนหยุดนักเรียนก็มาเรียนกับเรา นะครับก็เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับมี2รอบให้เลือกเรียนนะครับ นะส่วนการแต่งกายเวลามาเรียนก็ง่ายๆครับนักเรียนปี1ลูกด้านบนนะครับเป็นเสื้อยืดมีปกที่วิไลแจกให้กางเกงก็เอาที่นักเรียนมีเกงผ้าเกงยีนใส่ได้หมดนะส่วนภาพด้านล่างจะเป็นน้องๆพี่ปี2นะครับก็จะเป็นชุดนักศึกษานะครับใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทกางเกงสแล็กรองเท้าหนังครับจะเป็นแบบนี้นักเรียนการจัดการสำนักงานก็เหมือนกันนะครับรอบวันอาทิตย์นะครับปี1ด้านบนนะครับปี2ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนรอบค่ำนะครับก็ใส่ชุดพนักงานมาเรียนได้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตอนเช้านักเรียนไปทำงานนักเรียนใส่ชุดพนักงานอยู่แล้ว8 โมงเข้าบริษัทนะครับเลิกงาน5 โมง6 โมงมาเรียนก็สามารถใส่ชุดเดิมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิทยาลัยของเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องเด็กทะเลาะวิวาทนะครับอันนี้สบายใจได้นะครับส่วนวิชาปฏิบัติทั้งหมดนะครับนักเรียนจะต้องไปปฏิบัติงานจริงอยู่ในสถานประกอบการครับซึ่งวิทยาลัยเป็นคนเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับผม
นะครับบริษัทต่างๆในวิไลเตรียมไว้แล้วนักเรียนไม่ต้องหานะครับวิไลเตรียมไว้ให้อันนี้ย้ำนะครับวิไลจะทำความร่วมมือกับสถานประกอบการนะครับเขาก็จะมาทำความร่วมมือ ร่วมลงนามความร่วมมือนะครับ ซึ่ง บริษัทที่นักเรียนสามารถจะเลือกไปทำงานได้นะครับอาจารย์ขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับน้องๆที่เรียนช่างยนต์นะครับ หรือสาขาเทคนิคยานยนต์เนี่ยครับน้องๆอาจจะสามารถเลือกไปประเภทศูนย์บริการรถยนต์เช่น Toyota Mazda Honda อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือนักเรียนอาจจะเลือกไปประเภทเขาเรียกศูนย์บริการเร่งด่วนนะครับเช่นบริษัท B-Quik Cockpit Fit Auto สยามออโต้แบคอันนี้ซ่อมใหญ่ซ่อมทุกยี่ห้อ
ครับผม
นะครับหรือจะเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ก็ได้อันนี้ถ้านักเรียนชอบนะครับหรือจะเป็นรถใหญ่นะครับ6ล้อ10ล้อนะครับแมคโครแทรกเตอร์นะครับรถเมล์รถบรรทุกได้หมดเลยนะครับหรืออาจจะเป็นงานเกี่ยวกับด้านงานตัวถังและสีรถยนต์นะครับก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันหรือจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมก็ได้นะเป็นพวกโรงงานประกอบอะไรเงี้ยนะครับก็มีให้เลือกเหมือนกัน ส่วนนักเรียนที่เรียนการจัดการสำนักงานดิจิทัลนะครับนักเรียนก็จะทำงานอยู่ในเขาเรียกอยู่ในออฟฟิศนะครับ เป็นแผนกบัญชีแผนกธุรการครับแผนกต้อนรับลูกค้าครับแผนกประชาสัมพันธ์แผนกรับรถแผนกอะไร
ครับ
อันนี้ก็คือถ้านักเรียนเลือกไปในศูนย์บริการรถยนต์แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถเลือกไปเป็นแบบนี้ก็ได้เขาเรียกว่าธุรกิจบริการ นะครับเกี่ยวกับพวกงานห้างสรรพสินค้า งานคลังสินค้าครับก็มีให้เลือกมากมายครับอันนี้นักเรียนต้องมาเลือกที่วิทยาลัยเองนะครับ
ครับผม
ส่วนทีนี้นักเรียนครับก่อนที่อาจารย์จะส่งนักเรียนไปฝึกอาชีพหรือไปทำงานกับบริษัทเนี่ยนักเรียนไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นฐานนะครับบางคนกังวลว่าซ่อมรถไม่เป็นไม่เคยทำงานออฟฟิศมาก่อนจะไปได้ไหมไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเดี๋ยววิทยาลัยจะฝึกอบรมให้ก่อนนะครับใช้เวลาในการฝึกอบรมเนี่ย1สัปดาห์นะครับนักเรียนฟังให้ดีนะครับ1สัปดาห์1สัปดาห์นี้นักเรียนจะต้องเก็บเสื้อผ้ามานอนที่วิทยาลัยของอาจารย์เลยครับอาจารย์จะเตรียมห้องนอนเตรียมที่นอนไว้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเช่าหอพักที่ไหนนะครับมานอนที่วิทยาลัยอาจารย์นะครับอบรม1สัปดาห์ครับทีนี้ถามว่าอบรมอะไรบ้างนะครับน้องผู้ชายที่เรียนเทคนิคยานยนต์นะครับอบรมตั้งแต่งานเทคนิคพื้นฐาน
ครับ
นะครับอบรมเรื่องของงานเครื่องยนต์อบรมเรื่องของงานช่วงล่างรถยนต์อบรมเรื่องของงานไฟฟ้ารถยนต์ครับแค่นี้ครับ1สัปดาห์นะครับ ส่วนใครที่เลือกไปงานสีเราก็จะอบรมงานสีให้1สัปดาห์นะครับส่วนน้องๆที่เรียนการจัดการสำนักงานดิจิทัลนะครับนักเรียนก็อบรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะโปรแกรมที่ใช้ในสำนักงาน พื้นฐานด้านยานยนต์นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับพอนักเรียนอบรมเสร็จ1สัปดาห์ปั๊บนะครับอาจารย์ก็จะส่งนักเรียนไปทำงานจริงอยู่ในสถานประกอบการนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะมีพี่เลี้ยงคอยสอนงานด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับพอเปิดเทอมเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะมีทีมนิเทศ นะครับออกไปนิเทศนักศึกษาเขาเรียกว่านิเทศนักศึกษาในสถานประกอบการนะครับก็คือไปช่วยดูแลนักเรียนนะครับ จน จบ2ปีเลยครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้
ครับ
เราตามไปดูแลตลอดทั้ง2ปีนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับพอ2ปีปุ๊บนักเรียนก็จบการศึกษานะครับนักเรียนก็รับใบประกาศนะวิทยาลัยก็จัดพิธีมอบใบประกาศให้อันนี้เป็นปีล่าสุดนะครับนะก็รับใบประกาศเลยครับรับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ปีนี้ก็จบไป1,000 กว่าคนนะครับซึ่งทุกคนที่นั่งอยู่ก็มีงานทำทุกคน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับแสดงความยินดีกัน1วันนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับนักเรียนก็สามารถพาผู้ปกครองนะครับมาร่วมแสดงความยินดีร่วมกันได้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับทีนี้จบแล้วนอกจากได้ใบประกาศแล้วได้อะไรอีกครับเราจะได้ใบผ่านงานด้วยนะครับ2ปีอีก1ใบนะครับก็เป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่าเราได้ทำงานมาแล้วจริงๆ2ปีนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือจบที่เรานะครับมีงานทำต่อเนื่อง
ครับ
นะครับอย่างเช่นน้องๆที่อยู่ในภาพนะครับน้องทำงานอยู่นะครับก็อาจจะลาบริษัทมาสักชั่วโมงนึงนะครับมารับวุฒิการศึกษา วุฒิปวสอยู่ในมือนะครับแล้วก็นำวุฒิที่ได้มาเนี่ยไปยื่นให้กับบริษัท เพื่อให้ บริษัทเนี่ยเขาเรียกปรับฐานรายได้
ครับผม
ครับจากเด็กที่เราใช้วุฒิม.6 ตอนสมัครตอนนี้จบปวสแล้วนะครับก็ใช้วุฒิปวสไปยื่นเพื่อปรับฐานเงินเดือนได้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยมีงานทำต่อเนื่องนะครับไม่มีคำว่าไม่มีงานทำนะครับสบายใจได้นะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับถ้านักเรียนสนใจมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยนักเรียนจะต้องเสียค่าอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ1ก็คือชำระแรกเข้าเป็นนักศึกษานะครับอันนี้นักเรียนต้องชำระเงินนะครับ 2,500 บาทนะครับชำระหลังจากที่นักเรียนสมัครออนไลน์มาแล้วนะครับชำระครั้งเดียวนะครับทีนี้ชำระแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้รับที่พักนะระหว่างอบรมเนี่ยก็คือมานอนที่วิทยาลัยอาจารย์อย่างที่บอกนะครับ1สัปดาห์นะครับที่นอนหมอนนักเรียนไม่ต้องเตรียมมานะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเสื้อใส่มาเรียนประกันอุบัติเหตุทุกอย่างอาจารย์ทำให้หมด
ครับ ครับ
นะครับนักเรียนชำระ 2,500 บาท นะครับอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายนะครับก็คือในส่วนของค่าเทอม นะครับที่วิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยนะครับ2ปีนะครับปสเราเรียน2ปี2ปีจะมีทั้งหมด4เทอมค่าเทอมเท่ากันทุกเทอมนะครับเทอมละ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับชำระตอนไหนชำระหลังจากที่เราเปิดเทอม
ครับ
นะครับวิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยจะเปิดเทอมก็ประมาณปลายปี ปลายเดือนพฤษภานะครับปี69นะครับปลายเดือนพฤษภาคมปี69นะครับนักเรียนค่อยเริ่มชำระค่าเทอมแต่ถามว่าต้องชำระทีเดียวไหมนะครับ 15,000 ไม่จำเป็นครับนักเรียนครับวิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยนะครับสามารถแบ่งจ่ายชำระค่าเทอมได้เป็นรายเดือนนะครับ1เทอมมี6เดือนนะครับเอา 15,000 หาร 6เพราะนั้นนักเรียนของเราเนี่ยก็จะชำระค่าเทอมกันทุกสิ้นเดือนนะครับหลังจากพฤษภาเดือนละ
ครับ
2,500 บาทครับอันนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ครับผม
นะครับถามว่า 2,500 ตังจากที่ไหนเราต้องขอเงินพ่อแม่ไหมไม่ต้องนะครับเพราะทุกสิ้นเดือนนะครับบริษัทก็จะโอนเงินใส่บัญชีเราเช่นเดียวกันอย่างที่อาจารย์บอกไปครับทุกบริษัทจะต้องจ่ายเราอย่างน้อย 10,000 บาทขึ้นไป เพราะนั้นนักเรียนอาจจะได้ 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 อาจารย์ตอนนั้นตรงนั้นอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะครับซีเรียสอย่างเดียวอย่าต่ำกว่าหมื่น
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นการการันตีได้ว่าเฮ้ยเราได้หมื่นขึ้นแน่ๆ
ครับผม
ครับนักเรียนก็มีหน้าที่ดูแลเงินของนักเรียนเองให้ดีนะครับใช้จ่ายให้ประหยัดด้วยนะครับนักเรียนครับแล้วก็มาชำระที่วิทยาลัยตอนมาเรียนครับ 2,500 บาทนะครับที่เหลือนักเรียนก็เก็บไว้กินไว้ใช้ส่วนตัวนะครับซึ่งอาจารย์มองว่ายังไงก็ประหยัดแน่นอน
ครับ
นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับถ้านักเรียนมาเรียนกับเรา4ปีครับเมื่อกี้อาจารย์ฉายไปให้ดูตอนแรกแล้วว่าถ้าไปเรียนที่อื่น4ปีนักเรียนจะใช้เงินประมาณ 500,000 บาท
ใช่ครับ
โดยที่นักเรียนต้องขอผู้ปกครองแต่ถ้านักเรียนมาเรียนกับเรา4ปีนักเรียนครับสังเกตดูเลยครับตั้งแต่ปวส1เดือนแรกเรามีรายได้ครับอาจารย์คิดที่ต่ำที่สุดที่ 10,000 บาท นะครับเรียนจบปี1หาเงินได้แสนกว่าบาทเรียนจบปี2หาเงินได้อีกแสนกว่าบาทนะครับเรียนต่อปริญญาตรีเป็นปีที่3ทำงานที่เดิมสมมติเงินเดือนขึ้นมาเป็น 12,000 แล้วกันนะครับคิดแบบต่ำๆไว้ก่อนนะครับเราก็ยังหาได้อีกแสนกว่าบาท
ครับ
เราเรียนจบปริญญาตรี4ปีเราจบพร้อมเพื่อนนะครับแต่เพื่อนยังไม่มีงานทำแต่เราหาเงินใช้ได้เองแล้วอย่างน้อยก็ 500,000 กว่าบาทเช่นเดียวกัน เพราะนั้นอาจารย์มองว่ายังไงก็ประหยัดแน่นอน นะครับการันตีเลยครับนะครับ เงินทุกบาทไม่ต้องใช้คืนไม่มีข้อผูกมัดครับส่วนกองทุนกยศถามว่าที่วิไลของอาจารย์มีไหมมีนะครับก็ใครที่มีความจำเป็นจริงๆครับเราย้ำว่าจำเป็นจริงๆครับก็ทำเรื่องกู้ยืมได้นะครับก็มาทำที่วิไลนะครับแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่าเรามีรายได้อยู่แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมาใช้คืนที่หลังนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เพราะนั้นสรุปประโยชน์ที่ได้รับนะครับสั้นๆเร็วๆนะครับก็คือได้วุฒิได้ใบผ่านงานมีเงินเดือนอย่างน้อย 10,000 บาทขึ้นไปบรรจุเป็นพนักงานแล้วก็สามารถเรียนต่ออีกปีได้ทันทีนะครับ
เรื่องที่พักครับอาจารย์ครับสอบถามกันมาเยอะว่าถ้าไปเรียนเนี่ยจะพักที่ไหนครับ
ที่พักโอเคนะครับอย่างที่บอกไปนะครับนักเรียนครับพอหลังจากที่นักเรียนสอบเสร็จนะครับนักเรียนมารายงานตัวที่วิทยาลัยเนี่ยนักเรียนเก็บเสื้อผ้ามาเลยนะครับ
ครับ
พร้อมอบรมเลยก็คือนอนที่วิทยาลัยของเราพักฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินแล้วนักเรียนจะเสียแค่ค่ากินรายวัน1อาทิตย์ที่นักเรียนอยู่กับเรานะครับพอนักเรียนอบรมอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะเข้าไปหานักเรียนเลยนะครับจะถามว่านักเรียนมากี่คนอยากทำงานที่เดียวกันไหมเลือกทำงานแบบไหนประเภทไหนเราจะตกลงกันเรียบร้อยพอหลังจากอบรมเสร็จนะครับเราก็จะพานักเรียน
ครับ
ไปสมัครงาน ย้ำว่าเราพาไปให้นะครับนักเรียนไม่ต้องไปเองนะครับผมพานักเรียนไปให้
ครับ
ครับพอนักเรียนสมัครงานเสร็จนักเรียนก็จะรู้เลยว่านักเรียนได้เริ่มงานเมื่อไหร่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราจะพานักเรียนไปหาที่พักต่อเนื่องเลยครับ ที่พักจะเป็นที่พักใกล้กับบริษัทที่นักเรียนได้งานเมื่อกี้นี้ นะเพราะนั้นถือว่าสะดวก
ครับ
นะส่วนบางคนพักกับญาติอันนั้นบอกเราได้เดี๋ยวเราจะดูพยายามดูที่ทำงานแถวนั้นให้เลยครับหรือบางคนไปเลือกบริษัทที่มีที่พักให้ด้วยโอ้อย่างนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับอาจารย์หาให้ทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราพานักเรียนไปสมัครงานนะครับหลังจากที่อบรมเสร็จ พอสมัครงานเสร็จปุ๊บเราจะพาไปหาที่พักต่อเนื่องแบบนี้เลยครับ ส่วนห้องเนี่ยนักเรียนจะอยู่ห้องละกี่คนอันนี้ก็ต้องไปตกลงกันเอง นะครับใครที่ทำงานที่เดียวกันอยากพักด้วยกันก็พักด้วยกันได้นะครับง่ายๆเลยแบบนี้เราพาไปหาทุกคนดูแลถึงที่พักทุกคนแน่นอนนะครับ
ครับผม
พอถึงวันเริ่มงานนักเรียนก็ไปเริ่มงานปกตินะครับส่วนขั้นตอนการสมัครเรียนครับถ้านักเรียนสนใจนะครับนักเรียนสมัครออนไลน์ก่อนได้เลยนะครับ สมัครออนไลน์ก็เข้าไปที่ทาง Facebook ของทางวิทยาลัยก็ได้นะครับทั้งเทคโนโลยียานยนต์และเทคโนโลยีนนทบุรีนะครับหรือที่สมุดที่อาจารย์แจกให้ตอนแนะแนวก็ได้นะด้านหลังก็จะมี QR code อยู่
ครับ
สมัครได้เลยครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับตั้งแต่ที่อาจารย์พูดเลยครับ ไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมนะครับปี69นะครับ มั่นใจสมัครได้เลยนะครับทีนี้หลังจากที่นักเรียนสมัครออนไลน์มาแล้วนะครับประมาณไม่เกิน1สัปดาห์นะครับวิทยาลัยจะติดต่อกลับหานักเรียน นะเพื่อสัมภาษณ์เบื้องต้นสัมภาษณ์นี้อันนี้ต้องบอกก่อนก็คือเป็นการพูดคุยถามรายละเอียดทั่วไปเฉยๆนะครับเราไม่ได้สอบสัมภาษณ์นะครับนักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับเราแค่ถามข้อมูลเพิ่มเติมพออาจารย์สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บอาจารย์จะส่งเลขบัญชีให้กับนักเรียนทางไลน์เพื่อให้นักเรียนชำระค่าลงทะเบียน
ครับ
2,500 บาท นะครับทีนี้การลงทะเบียนเนี่ยขอย้ำนะครับชื่อบัญชีต้องเป็นชื่อบัญชีวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์หรือไม่ก็เทคโนโลยีนนทบุรีเท่านั้นนะครับมีแค่2ชื่อนะครับระวังมิจฉาชีพด้วย ครับพอนักเรียนชำระ 2,500 เสร็จนักเรียนก็ส่งสลิปโอนเงินให้กับอาจารย์ที่สัมภาษณ์ ครับพออาจารย์ที่สัมภาษณ์เขาได้รับ สลิปนักเรียนแล้วเนี่ยอาจารย์จะส่งรหัสประจำตัว มาให้นักเรียนพร้อมเบอร์โทรศัพท์นัดหมาย นะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์นัดหมายด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้รหัสแล้วเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนักเรียนก็เรียนไปให้จบ พอนักเรียน สอบปลายภาคปีหน้า นักเรียนจะรู้เลยว่านักเรียนจะสอบเสร็จเมื่อไหร่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นครับคนที่มีรหัสแล้วสามารถโทรนัดวันรายงานตัวได้เลยนะครับที่นักเรียนอยากมารายงานตัวกับทางวิทยาลัยนะครับนักเรียนสะดวกวันไหน นะครับก็โทรนัดได้เลยครับเราเริ่มนัดคิวอบรมตั้งแต่วันแรกคือ1มีนาคมปี69ไปจนถึง31พฤษภาคมปี69เพราะฉะนั้นใน3เดือนนี้นักเรียนอยากมาวันไหนก็สามารถโทรนัดคิวได้เลยนะครับตามนี้เลยครับง่ายๆครับ นะครับส่วนเงื่อนไขการสมัครเรียนไม่มีอะไรยากครับนั่นเองครับไม่ต้องสอบเข้า ไม่ต้องใช้ portfolio ไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นนะครับขอแค่เรียนผ่านทุกวิชาเท่านั้นเองเกรดเฉลี่ยเราไม่ได้ซีเรียสนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อดทนใจสู้ครับอันนี้สำคัญที่สุด นะเพราะว่าการเรียนระบบทวิภาคีเนี่ยมันเรียนจริงทำงานจริงก็ต้องขอคนที่อดทนใจสู้หน่อยนะครับต้องการมีรายได้ลดภาระที่บ้านของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
จะบอกเงื่อนไขก็ได้นะครับก็เป็นเงื่อนไขง่ายๆนะครับ
ครับผม
นะส่วนหลักฐานวันที่นักเรียนต้องเตรียมมาในวันรายงานตัวนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้นักเรียนอยู่แล้วนะครับหลังจากที่นักเรียนลงทะเบียนมาครับจะส่งให้ทางไลน์ด้วยนักเรียนก็เตรียมมาตามนี้ได้เลยนะครับข้อ1นะครับวุฒิการศึกษาเนี่ยถ้าตัว6เทอมออกแล้วตอนนักเรียนมารายงานตัว ถ้า6เทอมออกแล้วใช้ตัว6เทอมได้เลยครับแต่ถ้าตัว6เทอมยังไม่ออกตัวจริงยังไม่ออกนักเรียนสามารถใช้ตัว5ภาคเรียนก่อนได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับนะส่วนข้ออื่นก็เอามาตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วันที่นักเรียนมารายงานตัวเนี่ยก็ นักเรียนพาผู้ปกครองมาด้วยนะครับเพราะเราจะมีประชุมผู้ปกครองด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ เริ่มรับสมัครออนไลน์แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับย้ำนะครับจนถึง31พฤษภาคมปี69นะครับก็ฝากติดตาม Facebook ของทางวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์นะครับฝากติดตาม Facebook ของทางวิทยาลัยเทคโนโลยีนนทบุรีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น QR code นะครับนักเรียนก็ถ่ายรูปเก็บไปได้นะครับหรืออย่างที่บอกครับเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ก็จะมีลิงก์ให้สมัครเรียนเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับสุดท้ายครับนักเรียนครับก็นักเรียนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับนักเรียนสามารถติดต่อผมได้โดยตรงก็ได้นะครับจะเป็นติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ NICKYATC นะครับหรือนักเรียนจะติดตามผมทางช่องทาง TikTok ก็ได้นะครับออ่างจุดนอหนูสระอีคอควายนะครับอาจารย์นิกนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะมีไลฟ์สดอยู่บ่อยๆด้วยนะฮะเผื่อมีคำถามอะไรก็เข้าถามเข้ามาในไลฟ์นะครับเป็นแบบนี้เลยครับ
ครับผมครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ปกครองครับรายละเอียดของทางวิทยาลัยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์รจนะเนี่ยได้ให้รายละเอียดได้อย่างครบถ้วนชัดเจนเลยนะครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์เนี่ยฝากอะไรเล็กน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ได้ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่ดูอยู่นะครับนักเรียนครับการเรียนระบบทวิภาคีเนี่ยนะครับมันอาจจะ เหนื่อยกว่าเดิมสักนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องทำงานจริงๆอยู่ในบริษัทนะครับแล้วเราก็ต้องเรียนจริงๆด้วยแต่ว่าประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยผมถือว่ามากมายเลยนะครับหนึ่งคือเราได้ประสบการณ์จริง
ครับผม ครับ
เราทำงานจริง เรามีรายได้
ครับ
เรามีวุฒิการศึกษาด้วยนะครับเรามีรายได้นี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้จริงๆนะครับถ้านักเรียนเรียนที่อื่นเนี่ยนักเรียนก็คงต้องใช้ทุนผู้ปกครองตลอดแต่ถ้านักเรียนอยู่กับเราเนี่ยครับเรามั่นใจครับว่านะครับนักเรียนจะประหยัดเงินผู้ปกครองแน่นอนแล้วก็
ครับ ครับ
มีอนาคตที่ไกลแน่นอน
ครับผม
เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์และก็เทคโนโลยีนนทบุรี มาได้เลยครับไม่ต้องรอครับสมัครได้เลยครับเชิญชวนครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับทางวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจนะครับส่งบุตรหลานมาเรียนกับทางวิทยาลัยนะครับวันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านต้องขอตัวลาไปก่อนและเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่มารายงานตัวที่วิทยาลัยปีหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ